โอเคนะคะทุกคนเราก็กินข้าวกันหมดละ นุ้ย เอ๊ะแต่ว่า ถ้าเราหยิบเงินไป แล้วเราซื้อหมด เหลือเงินแค่นี้ เราก็โดนแม่ด่าสิ ยื้ยไม่เอาอ่ะไปดีกว่า ทำไมที่นอนเรามาเป็นอย่างนี้เนี่ย ว้าว ว้าว โอ้ย อะไรห้องสมอง เราหลายคนเข้าใจเรานะ ทุกคนคือช่วยติดตามเราได้ไหมอ่ะเราไม่มีผู้ติดตามเลย อยากให้เราทำคลิปอะไรบ้าง บอกมาด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เราก็จะเดินมาแบบ เราก็จะเดินมาตรงนี้ก่อนนะ วันนี้เป็นคลิปท้าทาย มาดูอากาศบนดอยดิ บนดอยนี้เนี่ยอากาศประมาณนี้เลยค่ะ หมอกอุ้ยหนาวหนาวหนาวปิดก่อน โอ้ย ไปกันเถอะ วางรถทำไมแถวนี้เดี๋ยวก็เหยียบเอาหรอก โอ้ น้องเราตกอะน้องเราตกจากเมื่อกี้ที่เราถ่ายนะทุกคนอยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยแบบไม่คาดคิดอะทุกคน ถ้าภาพเบลอๆหน่อยก็ขอโทษนะคะเพราะว่าอยู่ๆมันก็ถ่ายเป็นอย่างเงี้ยมันก็เบลอไปเลย เห็นไหม ภาพเป็นไรวะ อ๋อกลับมาแล้วค่ะ เอาผ้าห่มพ่อวางไปอย่างนี้เอารถน้องหนี แล้วเราก็จะมาเล่นอันนี้กันค่ะเนี่ยเราเป็นคนที่ชอบเล่นอย่างนี้วะ โอ๊ย เอาเท้าขึ้นมาอย่างนี้นะคะแล้วก็เล่นเล่นเล่น ใครเป็นเหมือนกันบ้างคะทุกคน ไปดูต่อไปกันเลย ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะ ไปเล่นเกมซากุระแล้วนะคะเดี๋ยวขอหยุดถ่ายก่อนนะ แต่ว่าเดี๋ยว EP 3 เนี่ยมีสาระมากกว่านี้แน่นอน เพราะว่าเรา จะ ไปถ่ายที่โรงเรียน นะคะแต่ว่าเรายังไม่มี กล้องเลยก็คือ ถ้าเราได้มีโอกาสเราจะซื้อกล้องนะคะแล้วก็ ไป ที่โรงเรียนนะคะเราจะทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวันเลย ส่วนถ้า EP 2 EP 3 เนี่ยเราจะไม่ถ่ายที่โรงเรียนดีกว่าค่ะ เราถ่ายที่โรงเรียนนั่นแหละแต่จะเป็นช่วงที่ปิดเทอมนะคะเป็นพรุ่งนี้นั่นแหละ พรุ่งนี้แล้วไม่ใช่สิวันหน้าสิวันหน้านะคะ วันหน้านั่นเอง ก็คือวันเสาร์อาทิตย์นั่นแหละเราก็จะไปที่โรงเรียนนะคะแล้วเราก็จะไปเล่นด้วยแล้วก็จะเอาพัดลมนักบินยานอวกาศไปด้วย แต่ตอนนี้มันแบตหมดแล้วขอชาร์จแบตก่อน โอ้ย สายชาร์จแบตนักบินยานอวกาศ โอ้ย เราไม่เคยทำคลิปที่แบบ ยาวขนาดนี้มาก่อน แต่ว่าสายชาร์จนักบินอวกาศอยู่ไหนก่อน ไหนวะ นี่ไงนี่ไง เจอแล้วทุกคน อุ้ย แล้วก็จะเสียบเหมือนกับเสียบสายชาร์จโทรศัพท์เลย โอ๊ย เสียบผิดหรือเปล่าเสียบผิด โอ๊ย ก็ถูกแล้ว แล้วก็หันนักบินยานอวกาศมา เสร็จแล้ว เอามันไม่ขึ้นสีแดงๆอ่ะทุกคน แสดงว่ามันยังเสียบไม่เข้านะคะ มันเกิดหายนะตกรรมที่ไหนวะเดี๋ยวละคนมันขึ้นสีแดงๆตรงนี้แล้วก็คือเสร็จแล้วนะ ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำอะไรนะคะ อันนี้ให้ดู อุ๊ย อันนี้เป็นสร้อยของเรานะคะก็คือ เราอะไม่ได้ขายแต่เพื่อนเราอะอยากให้เราอะเอาไป ให้คือแบบ เพื่อนเราบอกว่าเฮ้ยขอยืมอยากได้อะ ขอซื้อนะแต่ว่า ใช่ค่ะ แต่ว่านางเนี่ย ไม่มีเงินค่ะก็เลยขอ งบ5 บาท งบ5 บาทนี้ มีเราไม่สามารถส่งถึงทุกคนได้เราจะส่งให้เพื่อนเราอย่างเดียวนะคะ โดยวางอันนี้ลงไป ก็คือสิ่งที่เพื่อนเราอยากได้นั่นแหละ ก็หาก่อน นี่ค่ะ งบ5 บาทก็ อุ้ยอันนี้ถุงใส่อันนั้นของเรา มันพังแล้วนะอันนี้ทุกคน อันนี้อ่ะ เราก็เอาเก็บไว้นั่นแหละ แล้วก็นี่ค่ะเอาอันนี้ก็แล้วกัน เอาหวีด้วย เพื่อนเราเป็นคนที่ผมยุ่งมากเอาตุ๊กตาเอาสกุชชี่ตุ๊กตานุ่มนิ่มนุ่มนิ่มไปด้วย อุ้ย แล้วก็หนังยางค่ะ เอาหมดเลยอ่ะ โอ้ยหนังยางเอาหมดเลยเหรอดูดิเราเทหนังยางหมดเลย ไม่เป็นไร เอาหมดเลยก็ได้นะ ต่อไปเราทำอะไรให้ดีอ่ะคิดไม่ออก คิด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  ถ้างั้นไปหยิบกันก่อนเลย อุ๊ย ล้ม เราจะขึ้นตรงนี้เพื่อไปหยิบรีโมท ระบนนู้นอะ โอ๊ย ใช่ขึ้นได้แล้ว อุ๊ยต้องรีบหยิบ อย่า หยิบได้แล้วไปก่อน ไปกันนะทุกคน ไป รีโมทที่เราหยิบมาก็คืออันนี้นะคะ อันที่ไม่มีฐานแล้วนะคะเพราะว่าเรายังไม่ใส่ แล้วก็กดกดกด กดเล่นไปเลย นี่เรามีตุ๊กตาแมวตัวโปรดด้วยมันเป็นเจ้าตัวเน่าไอ้เน่าของเราเลยเรารักมันมาก เราให้อันนี้ไปเลย ใหญ่เกิน โอ้ย คลิปนี้เป็นคลิปยาวครั้งแรกของเราเลยนะ เราไม่เคยทำคลิปที่ยาวขนาดนี้มาก่อน แต่ว่าบางครั้งมันอาจจะผิดพลาดไปก็ได้นะ โอ้ย นะโมสังโฆ โอ้ เอาไปให้แม่ดีกว่า แม่ อ่ะ นี่หนูมีอะไรจะให้ หมอบิวเอามาให้
จะเอาไปเก็บไว้ข้างบน
โอเค เอาไปเก็บไว้ส่วนพระ สอบสวนพระ โอ้นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ ต้องจัดก่อน ค่อยวาง โอเคเลื่อนมา นะโมพุทธายะโอ้นะโมสาธุสาธุสาธุโอ้นะโมพุทธายะโอ้นะโมพุทธายะ สาธุสาธุ